บุหรี่มันไม่ได้ดีอ่ะและไม่จำเป็นแม้กระทั่งต้องไปทดลอง ขอแค่เรารู้เท่าทันเนี่ยมันก็จะเป็นพลังที่ดีสำหรับเรามากเลย พี่มูชัยฤทธิ์ศรีโรจน์ฤทธิ์นะครับนักเล่านิทานนักเขียนแล้วก็คนทำงานหนังสือสำหรับเด็กครับแรงบันดาลใจที่ทำหนังสือเล่มนี้ต้องบอกว่ามาจากคุณพ่อที่สูบบุหรี่แล้วเป็นโรคถุงลมโป่งพองครับเราเห็นความทรมานของโรคนี้พร้อมได้ยินพ่อพูดประโยคนึงว่าถ้าเขารู้ว่าบุหรี่มีโทษขนาดนี้เขาจะไม่สูบแต่ในสมัยนั้นเขาไม่รู้แล้วพอมาประชุมกันในตอนที่จะทำหนังสือชุดนี้เนี่ยเรารู้มาว่าบริษัทผู้ผลิตบุหรี่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย เขามีแนวคิดที่มันน่ากลัวมากเช่นการ ลดวัยของผู้สูบไปที่เด็กเพื่อให้กลุ่มลูกค้าของเขาเนี่ยใช้งานได้นานขึ้นเราเลยเขียนเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาเพราะมันเป็นประเด็นที่น่ากลัว และรู้สึกว่าทำไมเราถึงทำร้ายคนด้วยกันเองด้วยความใจร้ายแบบนี้ ด้วยเงินที่มันมีอำนาจมากกว่าทุกอย่าง
ชื่อชาญศิลป์กิตติโชติพานิชนะครับ ชื่อเล่นแปะเป็นนักวาดภาพประกอบได้วาดภาพเล่มความลับของบริษัทมืดดำนะครับอ่านเนื้อเรื่องแล้วก็เห็นภาพชัดเลยว่าภาพจะออกมาเป็นลักษณะอย่างที่เห็นก็คือจะ มืดๆดำๆชวนให้เด็กสงสัยนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมนิทานเรื่องนี้มันจะดู เป็นมืดๆไม่เหมือนกับนิทานเรื่องอื่นๆครับ คือถ้าเปรียบเทียบกับหนังเนี่ยก็คิดไปถึงเป็นเหมือนหนังผีก็จะเปรียบให้ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นเหมือนผีนิทานเรื่องนี้จะบอกว่าเด็กๆจะเจออะไรบ้างจะได้รับผลกระทบยังไงบ้างครับ
ความลับของบริษัทมืดดำเรื่องโดยชัยฤทธิ์ศรีโรจน์ฤทธิ์ภาพโดยชาญศิลป์กิติโชติพานิชในห้องมืดสลัวแห่งหนึ่งแม่แมงมุมกำลังมองหาที่ที่เหมาะสำหรับวางไข่ เธอคิดว่าที่นี่แหละเหมาะสมที่สุดจึงบรรจงถักใยไว้ตรงมุมเพดาน ในห้องนี้ไม่มีควันไอเสียไม่มีกลิ่นบุหรี่เหม็นๆ เหมาะที่ลูกๆของฉันจะเติบโตขึ้นมาที่สุด แม่แมงมุมคิดอย่างสุขใจแต่เธอไม่รู้เลยว่าที่นี่เป็นบริษัทผลิตบุหรี่ที่ใหญ่ที่สุด เช้าวันหนึ่งเมื่อประตูห้องเปิดออกทำให้แสงสว่างสาดเข้ามาแม้จะเปิดไฟแต่ในห้องก็ไม่สว่างนักแม่แมงมุมตาปรือมองผู้คนที่เดินเข้ามาในห้องแต่ละคนดูหน้าตาเคร่งเครียดจอภาพฝั่งตรงข้ามใยแมงมุมสว่างวาบขึ้นพร้อมกับเสียงของชายคนหนึ่ง สวัสดีทุกคน ผมมีเรื่องสำคัญจะมาบอก ทุกวันนี้มีผู้สูบบุหรี่ลดลง เพราะหลายหน่วยงานรณรงค์เรื่องพิษภัยของบุหรี่มากขึ้น นั่นหมายถึงรายได้ของบริษัทก็ลดลงและลดลงต่อเนื่อง แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นย่อมกระทบต่อเงินเดือนพนักงานอย่างพวกคุณด้วย เสียงของผู้มีอำนาจที่อยู่ในจอจบลง ตามมาด้วยเสียงอื้ออึงของคนในห้องประชุม แม่แมงมุมตกใจเมื่อรู้ว่าเธอมาสร้างใยอยู่ในบริษัทบุหรี่ แย่แล้วแย่แล้ว ฉันต้องไปอยู่ที่อื่นแล้ว ไม่อย่างนั้นลูกๆของฉันต้องตกอยู่ในอันตรายแน่ๆ อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปแม่แมงมุม เธอได้กลิ่นบุหรี่ในนี้หรือเปล่าล่ะ เสียงเล็กๆของหนูดังขึ้น นั่นน่ะสิ ทำไมถึงไม่มีกลิ่นบุหรี่เลย แม่แมงมุมสงสัย ก็เพราะคนที่นี่เขาก็รู้เหมือนเธอนั่นแหละว่าบุหรี่ไม่ดี เขาก็เลยไม่สูบไงล่ะ คนผลิตบุหรี่แต่ไม่สูบหรือเนี่ย แม่แมงมุมพึมพำ แล้วเสียงหน้าจอก็ดังขึ้นมาอีก ผมให้เวลาพวกคุณ1 เดือน ทำอย่างไรก็ได้ ให้บริษัทของเรากลับมามีกำไรมากขึ้นอีกครั้ง ฉันอยากรู้ว่าพวกเขาจะทำอย่างไร หนูพูด ฉันละกลัวใจพวกเขาจริงๆ ว่าจะทำอะไรออกมาอีกนะ แม่แมงมุมบอก1 เดือนผ่านไป แสงในห้องสว่างขึ้นอีกครั้ง นอกจากผู้คนที่เดินเข้ามาในห้องแล้ว ที่มุมห้อง บนเพดาน หลังผ้าม่าน ใต้พรม ยังมีสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยและเหล่าแมลงที่ได้ยินเรื่องราวจากหนูและแม่แมงมุม มาร่วมฟังว่ามนุษย์พวกนี้จะผลิตอะไรออกมาทำร้ายกันเอง สิ้นสุดยุคบุหรี่ เพราะต่อไปนี้เราจะเดินทางเข้าสู่ช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ของพอด ผมอยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับสิ่งนี้ ชายคนเดิมพูด บุหรี่ไฟฟ้าหรอคะ นั่นก็ไม่ใช่ของใหม่อะไรนะคะ อย่าเรียกให้เชยและติดคำว่าบุหรี่สิครับ เพราะภาพลักษณ์ของบุหรี่ไม่ดี เราต้องเรียกสิ่งนี้ด้วยคำใหม่เพื่อให้ทุกคนลืมบุหรี่ไปเลย แล้วมันจะแตกต่างกับบุหรี่ยังไงคะ มาดูคุณสมบัติของพอดที่จะทำให้เราได้กำไรมหาศาลกันครับ เธออยู่นี่มานานกว่าใคร เธอรู้จักพอดไหม แม่แมงมุมกระซิบ ไม่รู้จักเลย เราฟังอยู่นี่แหละ หนูบอก พอดช่วยแก้ปัญหาของบุหรี่ที่ถูกโจมตีว่าเหม็น เพราะพอดใช้น้ำยาซึ่งปรุงแต่งกลิ่นได้ อยากได้กลิ่นอะไรล่ะครับ กลิ่นสตรอเบอรี่ บลูโซดา มะนาว ดอกกุหลาบ วานิลา เราก็สามารถทำได้ เรียกว่าสูบแล้วชื่นใจหอมติดตัวกันไปเลยครับ แต่ข้อมูลต่อไปนี้เป็นความลับสุดยอดนะครับ แม้น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้ามีหลายกลิ่นหลายรส แต่ส่งผลให้ระคายเคืองเนื้อเยื่อต่างๆ ปอดอักเสบ ก่อมะเร็ง แถมในไอระเหยก็ยังมีโคตินิน ตะกั่ว แคดเมียม โครเมียม นิกเกิล นิโคติน คาร์บอนิน ดีบุก แล้วก็อีกเยอะแยะไปหมดเลย บุหรี่น่ะโบราณไปแล้ว หรือแม้แต่บุหรี่ไฟฟ้าก็ไม่ต่างกัน เราจะเปลี่ยนรูปโฉมของพอดให้ไม่เหมือนเดิมเลยครับ และนี่คือตัวอย่างรูปลักษณ์ของพอดเชิญเปิดกล่องที่อยู่ด้านหน้าของทุกคนได้เลยครับ น่ารักมากเลยค่ะ รูปตุ๊กตา อุ๊ย มีแบบเป็นรูปแอปเปิลด้วย ดูของผมสิ เจ๋งมาก อันนี้เป็นหุ่นยนต์เด็กๆต้องชอบ เห็นไหมครับ พอดทิ้งรูปแบบบุหรี่เดิมๆที่พวกเราเคยรู้จักไปเลย เท่านั้นยังไม่พอ เราจะเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าเรา ลองคิดดูนะครับ กลิ่นหอมๆแบบนี้ พอดน่ารักขนาดนี้เหมาะกับใครครับ ชายคนเดิมถาม เด็กๆสิคะ ใช่แล้วครับ ถ้าผู้ใช้พอดเป็นเด็กนั่นหมายความว่าเขาจะได้ซื้อและมีเวลาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานานขึ้น ที่สำคัญเราใช้นิโคตินเข้มข้นกว่าเดิม สมองของเด็กก็จะติดผลิตภัณฑ์ของเราง่ายและติดเร็วขึ้น ยังไม่ทันสิ้นสุดคำกล่าว เสียงปรบมือก็ดังลั่นห้องประชุม แบบนี้ไงครับ พอดเท่ากับบุหรี่ไฟฟ้า มีนิโคติน ซึ่งเป็นสารเสพติด บุหรี่ไฟฟ้า1แท่งมีนิโคตินเท่ากับบุหรี่ 20 ซอง คนไม่ค่อยรู้หรอกว่ามีนิโคตินอยู่ในพอดด้วย สมองเด็กเรียนรู้เร็วกว่าผู้ใหญ่จึงเสพติดง่ายกว่า 7 ใน 10 คนจะเลิกไม่ได้ตลอดชีวิต ใจร้ายมากๆ คนที่นี่ใจร้ายมากๆ แม่แมงมุมพูดพลางเก็บสมบัติ จนหนูต้องเอ่ยปากถามว่า จะไปไหนแม่แมงมุมท้องแก่ ฉันก็จะไปให้พ้นจากคนใจร้ายที่นี่นะสิ ฉันทนเห็นพวกมนุษย์ทำร้ายกันเองแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ ถ้าเป็นไปได้ ฉันก็จะไปบอกทุกคนให้รู้เรื่องราวความชั่วร้ายนี้ ทำร้ายกันแม้กระทั่งเด็กๆ ลองพอดน่ารักน่ารัก กลิ่นมะนาวโซดาสักนิดไหมครับ เจ้าของความคิดเชิญชวน ไม่ละค่ะ พวกเรารู้ว่าดีต่อยอดขาย แต่ไม่ดีต่อร่างกายแน่ๆ บนพื้นห้องประชุม แมลงสาบกลุ่มหนึ่งกำลังทดลองผลิตภัณฑ์ใหม่ ก็หวังว่าเด็กๆเนี่ยที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้หรือผู้ใหญ่ที่ได้เห็นหนังสือเล่มนี้น่าจะรู้ว่าอย่าตกเป็นเครื่องมือของกลุ่มคนที่หาผลประโยชน์จากเรา เพราะว่าบุหรี่มันไม่ได้ดีอ่ะและไม่จำเป็นแม้กระทั่งต้องไปทดลอง ไม่ว่าเขาจะมาล่อด้วยรูปร่างหน้าตากลิ่นสีรส ขอแค่เรารู้เท่าทันเนี่ยมันก็จะเป็นพลังที่ดีสำหรับเรามากเลย เพราะฉะนั้นรู้ตระหนักเท่าทันแล้วไม่ต้องไปลองค่ะ